สวัสดีครับพ่อแบดินวันนี้ก็จะมาสอนเล่นเมเตอร์กันนะ เพราะว่ามีหลายคนขอเข้ามา อย่าเพิ่งเชิญเพื่อน ซึ่งเมเตอร์น่ะ ข้อดีก็คือเลือดเยอะ damage ก็แรงเหมือนกัน แล้วก็แขนก็ยาวด้วย อืม และข้อเสียก็คือ cooldown skill จะนานเล็กน้อย เอิมน่าจะมีแค่นี้หรือเปล่านะ แล้วก็เคลื่อนที่ก็น่าจะ เอิมเร็วนิดนึงแหละ ช้าเล็กน้อย เพื่อไม่ให้การเสียเวลางั้น ไปดูกันเลย แล้วกันไป ผู้ชมไม่กดไลค์ไอ้นี่ตายนะ นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้เจอห้องแล้ว แล้วก็ดูเหมือนจะเจอคนด้วย จะกดหรือเปล่านะกดดี ดูเหมือนจะไม่กดแฮะ รอบนี้กดเถอะขอร้อง <coughs> เมเตอร์นะ ผมจะอธิบาย skill อย่างคร่าวๆแล้วกันนะ skill พริกไทยเลเวลหนึ่งก็คือจะทำให้เข้าสู่สถานะบ้าระห่ำไวขึ้น เมื่อปาลงพื้นจะทำให้เกิดฝุ่น ขวดพริกไทยจะนับเวลาตั้ง cooldown หลังใช้ เลเวลสองสามารถใช้ขณะที่หนูอยู่ในมือได้ เลเวลสามก็คือมันจะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็จะจะมัดจรวดซ่อมแล้วซ่อมจรวดไวขึ้นด้วย แล้วติดตัวเลเวลหนึ่งก็คือจะทำให้เข้าสู่สถานะบ้าระห่ำได้เมื่อโดน damage เลเวลสองจะจะเมื่ออยู่ในสถานะบ้าระห่ำจะสามารถตัด heal ได้หากหนูเอาไปมัดบนจรวดในช่วงเวลานี้จะทำให้เพื่อนร่วมทีมช่วยช้าเลเวลสามก็คือหากอยู่ในสถานะบ้าระห่ำ cooldown การโจมตีจะลดลง มามาถึงแล้วผมให้อัพพริกไทยก่อนนะ โอเค แล้วต่อไปก็อัพตามด้วยติดตัว แล้วก็อัพติดตัวแบบนี้ นี่คือตามที่ผมแนะนำนะ ผมเป็นเกียรติที่มาสอนเล่นเมเตอร์ในครั้งนี้แหละ เพื่อช่วยพี่ก๊อฟแหละ เพราะว่าพี่ก๊อฟน่ะ สอนเล่น พี่ก๊อฟไม่สามารถไปเล่นในโหมดจัดอันดับในโหมดคลาสสิกให้ดูได้
ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษขอโทษ
ส่วนเลเวลสองมันจะตัดฮิวหนูได้ยี่สิบวิสำหรับยี่สิบวิมันฟังดูไม่เยอะใช่ไหมแต่สำหรับแมวมันเยอะมากสำหรับหนูมันไม่เยอะ อีกอย่างนะผมให้อัพติดตัวนำ skill พริกไทย หากเป็นสายกับดักก็ให้อัพนำกับดักด้วย ผมขออัพ บอก skill กับดักก่อนนะเลเวลหนึ่งก็คือ จะวางกับดัก แล้วหากหนูไม่เหยียบกับหนูจะกับดักจะระเบิดแล้วหนูก็จะ stun แต่กับดักนั้นจะสามารถถูกทำลายได้โดยการปา item ใส่ เลเวลสองก็คือ หากมันแตกเศษอาหารจะกระเด็นออกมาหากเราเหยียบแล้วก็จะได้รับ buff ต้านทาน ก็หมายถึง ความเสียหายจะลดลงจากเดิม เลเวลสามก็คือกล่องสามารถ stack กันได้สามชั้น ว่าไง วัช ผมไม่ควรพูดเพลินไปหน่อยเลยนี่แน่ ไม่วัดว้าว เลเวลห้านะผม เราจะเราจะอัพพริกไทยต่อก็ได้ หรือไม่อยากถ้าอยากอัพกับดักให้อัพกับดักก็ได้ แต่อัศวินมันก็น่ารำคาญเหมือนกันเอออีกแล้วสองรอบแล้วนะ เวลาเราถือพริกไทยอยู่ในมือน่ะแนะนำให้เรากินอาหารตลอดเวลานะทุกครั้งที่เลือดลดน่ะไม่งั้นเราจะตายนะ ผมแนะนำให้ใส่ลูกโซนเผาไหม้มาด้วยเซตการ์ดผมก็จะมีประมาณนี้แหละ มันมีวิธีโซนสองวิธีหนึ่งเราจะวางกับดักก็ได้หรือว่าจะปาพริกไทยโซนแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน โอเค ต่อไปให้อัพ passive สาม
ไอ้นี่ กูจำมึงได้ อืม
ถ้าใครเป็นสายเน้นถึกให้อัพพริกไทย ถ้าใครอยากเป็นสายโซนให้อัพกับดัก พริกไทยเลเวลสามหนูจะถึกเราจะถึกขึ้น ตอนนี้ผมก็ดูดเลือดหนูได้แล้วแหละ ผมขอบอกอีกอย่างนะสำหรับคนที่จะอัพกับดักผมแนะนำให้อัพพริกไทยสักเลเวลหนึ่งก็ยังดีแหละเพื่อเราจะได้รับบ้านระห่ำได้ มันแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วเมเตอร์เนี่ยเวลา มัน ดูดเลือดหนูปุ๊บ แม้จะดูดเลือดได้ก็จะไม่สามารถเอาเลือดคืนมาได้ แบบนี้มัน เอาง่ายๆทั้งดูดเลือดทั้งตัดฮิวน่ะดูดเลือดอย่างเดียวยังไม่เท่าไรแต่มันตัดเลือดด้วยน่ะแบบนี้ก็เล่นยากละทีเนี้ย และตัวละครที่ฮิวได้มันก็มีถึงหลายตัวด้วย ผมขอบอกก่อนนะว่าเมเตอร์เป็นแมวได้ถึงสองสายก็คือสายโจมตีกับสายป้องกัน ผมตัดต่อไม่ค่อยเก่งนะต้องขออภัยด้วยแหละลงมาแล้ว นี่ไง สายฮิวก็จะแพ้ทางเมเตอร์หมดแหละ เวลาเล่นเมเตอร์ผมแนะนำนะ ให้เอา skill เกราะแบบตรงนี้มาด้วย skill พิเศษที่เป็นเกราะเพราะว่าเมเตอร์ไม่มีเกราะนะ มาต่อกันว่าทำไมเมเตอร์ถึงเป็นแมวได้ถึงสองสาย เพราะเมเตอร์มีเลือดที่เยอะมากและ damage ก็สูง เลยเป็นสายโจมตี และที่เมเตอร์เป็นสายป้องกันได้เพราะว่าทั้งสาม skill ของเมเตอร์นั้นโซนได้หมดเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลาย ๆ คนได้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปผมมีเรื่องจะบอกอีกกับเมลเตอร์ก็คือ เมเตอร์น่ะใน rank สูงๆน่ะใน rank Supreme มันก็ยังสามารถใช้ได้ตามปกติ แล้วผมก็ เล่นเมเตอร์เก่งเป็นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์จริง ๆ เพราะว่าเมเตอร์มันก็ไม่มีค่อยมีใครเล่นหรอก แต่เมเตอร์มันโหดมากนะในโหมดทีม ผมจะไปละ bye